สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับ ความเชื่อนะครับ โบราณนะครับ ปลูกต้นไม้วันไหนดี วันไหนควรปลูกพืชอะไร และปลูกเวลาไหน ตามความเชื่อโบราณแล้วได้มีการกล่าวถึงเรื่องของการปลูกต้นไม้ หรือปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ด้วยว่าวันไหนควรปลูกอะไร และเวลาไหนจึงจะดี ผลิออกดอกออกผลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ให้ปลูกขิง ข่า ตะไคร้ เผือก มัน หรือพืชในลักษณะที่ให้หัวหรือเหง้า คนที่เกิดวันจันทร์ ปลูกต้นแมงลัก ผักกาด โหระพา หรือพืชที่ให้ใบ ที่นำมาใช้ประกอบอาหารได้นั่นเองครับ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารครับ ปลูกต้นไม้จำพวกเครือ เถา พืชเลื้อย เช่นตำลึง แตงโม คนที่เกิดวันพุธครับ ปลูกต้นไม้ที่ให้ดอกนำมาประกอบอาหาร หรือดอกไม้พันไม้ดอกชนิดต่างๆนี่เองครับ วันพฤหัสบดีครับ ควรปลูกต้นไม้ที่ให้ฝักหรือรวง เช่น ถั่วเขียว ถั่วลิสง ถั่วฝักยาว คนที่เกิดวันศุกร์ครับ ปลูกต้นไม้ที่ให้ผล เช่น มะม่วง ส้ม ฝรั่ง เป็นต้นครับ วันเสาร์ ปลูกต้นไม้ยืนต้นทั่วไป หากจะให้ดีแล้ว การปลูกพืชเหล่านี้ก็ต้องดูเวลาปลูกด้วยว่าอยากจะได้พืชผลแบบไหนนะครับ ปลูกตอนเช้า ปลูกเอาผลครับ ปลูกตอนสาย ปลูกเอาลำต้น ปลูกตอนบ่าย ปลูกเอาใบ ปลูกตอนเย็น ปลูกเอาเหง้า และก็หัวนั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ ที่มาแบ่งปัน ท่านใดที่ ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติในการปลูกต้นไม้นะครับ หรือทำพืชผักสวนครัวก็ลองปรับใช้ดูนะครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณที่นับถือเชื่อกันมานะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดพิจารณญาณใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ